สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำจักรยานสำหรับหนูน้อยวัยประมาณ ประมาณเจ็ดนะครับ หกถึงเจ็ดขวบขึ้นไปนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมาเป็นใน ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงผู้หญิงนะครับ ซึ่งทางร้านมีให้เลือกครบสีนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นนะครับชื่อรุ่นว่า Candy Happy นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีชิ้นงานที่ค่อนข้างจะเป็นเกรดมอกนะครับ เป็นรถแบรนด์ลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับชิ้นงานที่ให้มานะครับ รูปทรงค่อนข้างสวยนะครับ ขอบล้อเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ ตะแกรงหน้านะครับ เป็นพลาสติกสีสันสวยสดใสนะครับ ซึ่งเราก็มีให้เลือกสีสีด้วยกันนะครับ ซึ่งก็มีสีฟ้าชมพูเขียวนะครับ ชมพูอ่อนนะครับ นี่ชมพูเข้มชมพูอ่อนนะครับ ซึ่ง สีเนี่ยจะเหมาะสำหรับ หนูน้อยสาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันเลยแล้วกันนะครับ ที่เขาให้มาโอเค อันดับแรกนะครับ กระดิ่งนะครับ กระดิ่งจะมีรูปทรงหน้าตาน่ารักนะครับ มีเป็นหน้าตานะครับ ของตัวกระดิ่งสวยงามครับ ตัวนี้แฮนด์ให้มาเป็นแฮนด์ชุบนะครับ แล้วก็ตัวรัดคอหรือรัด stem ตัวนี้นะครับ ก็มาเป็นแบบปรับหกเหลี่ยม ซึ่งก็เป็น งานมาตรฐานนะครับ แล้วก็ เบาะนะครับ ค่อนข้างทำมาสวยงามเป็นรูปลายการ์ตูนนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ เบาะสามารถซ้อนกันได้นะครับ แล้วก็ชุดขาปั่นนะครับ ตัวนี้มาเป็นแบบขาเลื้อยนะครับ งานมาตรฐานสวยงามนะครับ แล้วก็ เบรกหลังเป็นแบบระบบจานเบรกนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้เป็น จานเบรกแบบอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่งานเบรกแบบทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะให้อะไหล่มาดีมากนะครับ ซี่ลวดนะครับ แข็งแรงนะครับ ดุม เป็นดุมเบรกแข็งแรงนะครับ โซ่นะครับ ตัวนี้ให้โซ่อย่างดีมานะครับ ข้อบางนะครับ แข็งแรงมาตรฐานแน่นอนครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับให้มาเป็นแบบปลดเร็วนะครับ หลักอานชุบนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงไม่มีสนิมนะครับ ข้างหน้าเป็น นะครับ ก้ามเบรกแข็งแรงครับ ตัวนี้ชิ้นงานไม่ไม่ได้อ่อนนะครับ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณนะครับ สองพันหกร้อย นะครับในในตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็เข้ามาดูได้ที่ร้านจักรยานบ่อทองได้เลยครับ ตอนนี้จักรยานมีมาเยอะพอสมควรครับ